สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาที เย้ นะครับก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการข่าวเช้าแบบนี้นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเดิมเนาะก็วันนี้ก็มีเรื่องราวมากมายเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะกับ PK24 นะครับผมก็พี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันก็สามารถแอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ @pk24 นะครับ โอเคทุกคนก็วันจันทร์อีกแล้ว <laughs> วันจันทร์อีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเหมือนเดิมก่อนที่จะเราไปทำงานกันก็ มาดูข่าวมาฟังข่าวกันก่อนดีกว่านะครับที่รวบรวมมาให้ วันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของทีมเราโดยเฉพาะเนี่ยอาจ จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทีมอื่นด้วยเนี่ยก็มีให้พูดถึงหลากหลายประเด็นเลยนะครับเอากันที่ข่าวแรกก่อนแล้วกันนะเกี่ยวกับทีมเราแล้วก็ทีมอื่นด้วยในคราวเดียวกันนะฮะก็คือทีมชาติเบลเยียมนะครับเมื่อคืนนี้เบลเยียมเนี่ยมีโปรแกรมลงเตะเนาะกับอาเซอร์ไบจานนะครับซึ่งก็ สูสีนะครับรูปเกมก็เป็นไปได้โดยแบบโอ้โหมันเกมตึงเครียดมากนะครับเบลเยียมชนะไป 5-0 นะ <laughs> ชนะไป 5-0 นะครับโดยเกมเนี้ยพระเอกจริงๆเลยเนี่ยก็ต้องคือลูกากูแหละนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใน5ประตูเนี่ยยิงคนเดียวไปถึง4ลูกนะครับแต่ว่าที่มันเกี่ยวกับทีมเราก็เพราะว่าประตูที่5นะครับที่ปิดท้ายของเกมเนี่ย คนที่ยิงก็คือเรอันโด ทอสซานะครับนะปีกพ่อมดของเรานั่นเองแล้วก็เป็นการยิงที่แบบโคตรสวยแนะนำว่าให้ทุกคนลองไปหาดูกันนะครับนะสวยมากสวยมากลองไปดูแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับคือเกมเนี้ยหลังเกมเท่าที่เห็นเนี่ยนะคือคนก็ชื่นชมลูกากูซะเยอะนะแต่ถ้าหากว่าตัดเรื่องของประตูที่ลูกากูยิงไปได้เนี่ยนะครับคนที่โดดเด่นในเกมไม่แพ้กันเลยเนี่ยคือทอสซานะ ทอสซาก็ยังคงมาตรฐานเหมือนเดิมนะเวลาเล่นทีมชาติก็ยังคงเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวที่หวังพึ่งได้เสมอจริงๆนะครับแล้วก็แหม น่าจะเป็นกำลังหลักนะให้เบลเยียมไปอีกสักพักหนึ่งเลยแหละกับเรอันโด ทอสซานะครับนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับกลับมาอยู่กับทีมเราก็น่าจะแบบมีคงเรียกว่าไงมีความมั่นใจนะน่าจะช่วยทีมได้เยอะอยู่แล้วนะครับกับเรอันโด ทอสซา นะครับนะ แล้วก็ มากันที่ทีมเราต่ออีกสักอันกันแล้วกันนะก็จะเป็นส่วนของกาเบรียล เชซุสนะครับก็อย่างที่เราทราบกันว่าเขาเนี่ยมีการบาดเจ็บติดตัวอยู่เล็กน้อยใช่ไหมตอนแรกเราก็กังวลกันว่าเฮ้ยติดทีมชาติรอบนี้จะเอาไปดีไหมจะให้เขาไปดีไหมนะครับซึ่งเราเนี่ยได้มีการแจ้งกับทีมชาติบราซิลแล้วนะว่าเชซุสเนี่ยมีการบาดเจ็บนะครับแต่ว่า ทางทีมชาติเนี่ยเขาก็ยังคง ยืนยันที่จะเรียกเชซุสต่อนะครับว่าไม่เป็นไรอะเอามา ตรวจร่างกายก่อนที่นู่นว่าแบบเฮ้ยมันเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็พอไปตรวจแล้วเนี่ยเขาก็มองกับว่าเหมือนกับว่ามันใกล้ที่จะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วเชซุสนะครับก็เลยโอเคได้อยู่กับทีมชาติต่อซึ่งในตอนนี้เกมแรกเนี่ยเชซุสไม่ได้ลงเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดเกมที่2นะครับมีรายงานว่าเชซุสน่าจะกลับมาลงสนามให้ทีมชาติบราซิลได้แน่ๆนะครับนะแต่ว่าจะเป็นตัวจริงเลยไหมหรือว่าจะเป็นสำรองเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันในภาพนี้นะครับเป็นภาพซ้อมในสนามนะว่าโอ้โหมีจังหวะแบบกระโดดยิงนั่นนู่นนี่ก็ดูสภาพร่างกายก็โอเคแหละนะครับซึ่งก็สุดท้ายมันก็เป็นข่าวดีกับทีมเราอยู่ดีอย่างที่ผมได้บอกไปตอนที่เขาไปทีมชาติอ่ะเหมือนกับว่าตอนนั้นหลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ย หงุดหงิดทีมชาติบราซิลใช่ไหมให้แบบเอาไปทำไมนะนู่นนี่ผมก็เห็นด้วยแหละไม่อยากให้เขาไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากให้พักฟื้นให้เต็มที่แต่ก็อีกมุมนึงถ้าหากว่ามันใกล้จะหายแล้วจริงๆเนี่ยนะครับติดทีมชาติรอบนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการไปเรียกความฟิตไปเรียกจังหวะต่างๆแหละแล้วพอมันกลับมาอยู่กับเราปุ๊บจะได้กลับมาในเวอร์ชั่นที่แบบว่าพร้อมลงสนามได้จริงๆ นะซึ่งก็เนี่ยถ้าหากว่าลงให้กับทีมชาติบราซิลเกมที่2ได้เนี่ยกลับมาเล่นให้กับเราเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นตัวจริงได้เลยนะ นะครับกับกาเบรียลเชซุสนะก็เดี๋ยวมารอดูกันก็แล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่ดีเนาะ แล้วก็มากันที่บอลเด็กนิดนึงนะครับเมื่อคืนนี้ทีมชาติอังกฤษนะ ชุด U19 นะครับมีโปรแกรมลงเตะนะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับอังกฤษเนี่ยเอาชนะไปได้ 3-2 นะครับโดยในเกมนี้เนี่ย เด็กของเรานะได้ลงเล่น2คนนะครับโดยลีโนซูซ่าเนี่ยสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแบ็กซ้ายของเราเนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงเลยซึ่งผลงานก็ถือว่าโดดเด่นมากๆเหมือนกันนะครับช่วยเติมเกมรุกตลอดเกมรับไม่เอาอะไรเหมือนเดิม <laughs> แต่เกมรุกดีซูซ่านะครับส่วนอีกคนนึงก็คืออามาริโอเคอร์เซอร์ดูเบอรี่นะครับนะไอ้เจ้าหนูนิวซาก้าของหลายคนนั่นแหละนะครับก็ได้โอกาสลงมาเป็นตัวสำรองนาทีที่63นะครับแล้วเขาก็ หลายคนใช้คำว่าเป็น game changer เลยนะคือลงมาปุ๊บเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับทำให้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปได้ 3-2 นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อเนื่องนะเด็กเราตอนนี้ก็หลายคนก็มีผลงานที่มันดีมากๆเลยนะครับเป็นสัญญาณที่ดีเป็นเรื่องที่ดี นะครับนะ แล้วก็ มาดูอันนี้กันหน่อยดีกว่าทุกคน ล่าสุดนะครับ Twitter นะครับนะชื่อว่า Arsenal Shirt นะครับเขาก็ได้มีการ spoil นะเขาใช้คำว่า spoil นะครับนะเป็นเสื้อ ชุดการแข่งขันนะครับของทีมเราในฤดูกาลหน้าออกมานะทั้ง3ชุดเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าฟังหูไว้หูก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่า นี่มันก็เพิ่งช่วงต้น ฤดูกาลนี้เองนึกออกไหมนะครับแต่ก็เอามาให้ดูกันคร่าวๆก็แล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นเสื้อเหย้า เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่ ผมมองว่ามันน่าจะมีความคล้ายๆกับเนี่ยปีเนี่ยชุดเนี้ยนะครับชุดปี2ปีที่แล้วอะแถบขาวข้างๆซะเยอะนะครับแต่ว่าไฮไลท์ที่มันโดดเด่นเนี่ยก็คืออยู่ตรงข้างหน้ามันจะมีสีน้ำเงินแถบอยู่ตรงบริเวณสะโพกเราทางซ้ายทางขวาด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าแปลกตาประมาณหนึ่งนะเพราะว่า ในชุดเหย้าเราเนี่ยปกติก็จะเห็นแบบแดงขาวใช่ไหมปกติหรืออย่างมีอย่างปีนี้ก็จะมีสีทองมาแจมหน่อยแต่ว่าสีน้ำเงินเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับเพราะว่าอย่างในอดีตเนี่ยอย่างยุค JV ยุค JVC นะครับนะสมัย Nike เนี่ยก็ยังคงมีสีนี้อยู่เหมือนกันนะครับก็ใช้มาตลอดอยู่แล้วไม่ถือว่าแปลกอะไรขนาดนั้นนะครับก็มารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ชุดเหย้านะครับทีนี้มีชุดเยือนด้วยอันนี้ผมชอบชุดเยือนเป็นสีดำ นะครับแล้วก็สกรีนต่างๆนะครับทั้งโลโก้สปอนเซอร์โลโก้สโมสรนะครับรวมถึงไฟเอมิเรตเนี่ยก็จะเป็นสีแดง แล้วก็ แถบข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับมีเป็นสีเขียว ซึ่งผมชอบสีเขียวอยู่แล้วก็เลยแบบรู้สึกว้าวกับชุดนี้มากๆผมว่าสวยนะแต่ที่สวยที่สุดที่ผมชอบก็คือชุดที่3ดูดิ มันเป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบ ฟ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะฟ้ามินิมอลเหรอสวยมากๆแล้วที่มันน่า เขาเรียกว่าอะไรนะฟ้าพาสเทลนะครับแล้วที่มันน่าโดดเด่นก็คือตรงโลโก้สโมสรรวมไปถึงโลโก้ Adidas แม่งคือโลโก้แบบวินเทจแบบคลาสสิก โคตรสวยโคตรสวยเลยนะครับแล้วก็ยังมีกิมมิคเล่นเหมือนเดิมข้างหน้าก็จะตัดด้วยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัดด้วยสีม่วงพาสเทลอีกเหมือนกันซึ่งก็ โคตรสวยเลย ข้อถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะทั้งชุดเหย้าชุดเยือนเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยว่าแบบจะผิดแปลกจากนี้แค่ไหนแต่ชุดที่3เนี่ยผมขอเหอะ สีที่ผมชอบอะผมว่าแม่งใส่แล้วแม่งน่าจะสวยอะน่าจะแบบทำให้ดูสว่างขับผิวให้ดูแบบดูขาวน่าดูอะ อ่ะพี่ๆทุกคนนะครับเนี่ยหลังจากเห็นกันหมดทั้ง3ชุดแล้วชอบชุดไหนไม่ชอบชุดไหนยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ แล้วก็มากันที่อ่ะทีมอื่นหน่อยก็แล้วกันนะครับก็จะมีอันนี้ถือว่าเป็นอาการที่น่าเป็นห่วงนะ กับกาบี้นะครับเจ้าหนูทีมชาติสเปนนะครับของบาร์เซโลนาเนี่ยกาบี้เนี่ยอย่างที่เรารู้จักกันว่าเขาก็เป็นคนที่ดุดันอยู่แล้วและเล่นกองกลางแบบใส่สุดเข้าหนักตลอดนะครับเมื่อคืนก็ตามนั้นเลยลงเล่นให้ทีมชาติสเปนเหมือนเดิมนะครับใส่สุดเรียบร้อยเลยเจ็บเข่านะครับเล่นได้แค่26นาทีเจ็บเข่าจนต้องเปลี่ยนตัวออกเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าดูจากภาษากายต่างๆเนี่ยไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยน่าจะต้อง ได้รับการสแกนโดยด่วนนะครับแล้วเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้พอเฟอร์ราน ตอเรสยิงได้นะยิงประตูได้ก็มีการชูเสื้อกาบี้เหมือนให้กำลังใจกาบี้ด้วยนะครับก็ต้องมารอดูกันนะว่ากาบี้เนี่ยจะ เจ็บแค่ไหนจะต้องพักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ขอให้ไม่เป็นอะไรมากแล้วกันเพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลคนหนึ่งเลยอ่ะ นะครับถ้าหากว่าต้องมาเจ็บยาวต้องมาแบบมีปัญหาบ่อยๆเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆนะครับก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับกาบี้นะสู้ๆแล้วก็อ่ะข่าวสุดท้ายนะครับปิดกันที่คนนี้ก็แล้วกันนะอีกหนึ่งคนที่ผมชอบมากๆนะครับ ผมเนี่ยเล่าให้ฟังอยู่ตลอดนะว่า ลีกอิตาลีนะครับเซเรียอิตาลีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งลีกนะที่ผมเนี่ยดูบ่อยชอบมากๆนะครับชอบที่จะมีถ้ามีโอกาสถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะไปตามดูนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่แบบเห็นกันตั้งแต่แบบตลอดจริงๆอ่ะตั้งแต่ที่ผมเริ่มดูบอลก็เห็นเขาแหละ ก็คือฟาบิโอ คาวาเรล่านะครับกองหน้าทีมชาติอิตาลีคนนี้ก็ล่าสุดก็ประกาศแขวนสตั๊ดเรียบร้อยแล้วนะครับในวัย 40 ปีนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 717 นัด ยิงไปถึง 238 ประตูกับอีก 62 แอสซิสต์นะครับคว้าแชมป์ไป 6 รางวัล 6 ถ้วยนะครับนะคาวาเรล่าเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นกองหน้าประมาณว่า ไม่ได้ top ขนาดแบบโอ้โหเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศอะไรขนาดนั้น แต่ มันจะเป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 ที่มาตรฐานแม่งสูง สูงมาโดยตลอดเล่นได้ดีเล่นได้นิ่ง กราฟมันจะไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดขนาดนั้น แต่มันจะแบบ มาตรฐาน standard มันนิ่งมาก อย่างที่เราเห็นเนี่ยในที่ยิงประตูเห็นไหม200 กว่าประตูเลยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดามากๆนะครับ แต่ล่าสุดก็เนี่ยแขวนสตั๊ดไปแล้วเรียบร้อยนะครับนะในวัย 40 ปี โดยเขาก็ให้สัมภาษณ์ไว้เขาบอกว่าแบบ ผมถูกบังคับให้ต้องเลิกเล่นนะครับ ตอนนี้ผมเป็น free agent แล้วก็สภาพร่างกายผมเนี่ยมันไม่ไหวแล้วนะครับ มันไม่สามารถเป็นที่ยอมรับได้แล้วที่จะได้กลับมาลงสนามทำให้ผมเนี่ยต้องตัดสินใจแขวนสตั๊ดนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเจ็บ เจ็บช้ำหัวใจมากๆ เพราะผมยังมีความรักในฟุตบอลอย่างเต็มเปี่ยมนะครับกับฟาบิโอ คาวาเรล่านะ ก็ congratulation นะครับ ขอให้ เรียกว่าไง success ในเส้นทางต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยหลังจากจบนี้เสร็จปุ๊บเขาก็น่าจะไปเรียนโค้ชต่อเลยลุยเรื่องของโค้ชต่อ ก็อีกหนึ่งตำนานลูกหนังนะ อีกหนึ่งตำนานวงการอิตาลีนะครับ กับคาวาเรล่านะก็ โอเค ขอให้โชคดีนะครับ สู้ๆสู้ๆคาวาเรล่าร้องไห้ด้วย เศร้าจัด เฮ้ยนะ โอเค ทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวเช้าวันที่ 20สำหรับ นี้นะครับ ก็วันจันทร์แล้วนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ เดินทางไปทำงานกันโดยปลอดภัยกันแล้วกันนะ ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันตอนเย็นเหมือนเดิมนะ1 ทุ่ม จะเป็นเรื่องอะไรจะเป็น topic อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะประกาศแจ้งอีกทีหนึ่งในโพสต์ก็แล้วกันนะ ทั้งในแฟนเพจแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ ก็มาเจอกันด้วยนะ1 ทุ่มนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันตอนเย็นนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปไปทุกคนทำงานกัน